สวัสดีครับ ผมนายศตวรรษ อินทร์ไชย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาพพยัพจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียน ในรายวิชาออกแบบวงจรลอจิก ครับผมต่อไปเราจะมาพูดถึงโครงสร้างภายนอก ของป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียนกันเลยนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนป้ายครับ ป้ายแสดงผล โดยจะแสดง3ลูกศรวนเวียนกัน มีทั้งวนซ้ายและวนขวาครับ รับคำสั่งจาก XC9572 ครับ ในการทริกการทำงาน และนี่เป็นกล่องควบคุมหลักครับผม กล่องควบคุมหลัก ครับผม นี่เป็นท่อ ที่ด้านในจะล่อนสายไฟขึ้นไปนะครับ ล่อนสายไฟขึ้นไปนะครับ เพื่อไปหาลูกศรทั้ง3ลูกศร แล้วมีไฟเลี้ยงอยู่ด้านในด้วยครับ นี่คือตัวเซ็นเซอร์ LDR ผม เพื่อที่จะให้วงจรนี้สามารถทำงานในตอนกลางคืน หรือ ทำงานในตอนกลางคืนอย่างเดียวครับ นี่เป็นโครงสร้างครับเป็นเหล็ก ครับผม ส่วนสุดท้ายก็คือส่วน โซลาร์เซลล์ผม ในการเปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าครับ โดยไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ ครับผม ตอนนี้เราจะมาพูดถึงส่วนของกล่องควบคุมครับผม กล่องควบคุม ของโครงงานนี้ เราจะมาพูดถึงกล่องด้านภายนอกก่อนนะครับผม ภายนอกเราจะมี สายไฟ AC ครับ 220 โวลต์ เป็นแหล่งจ่ายหลัก แหล่งจ่ายปกติครับผม ส่วนด้านบนกล่อง ส่วนนี้เป็นเซ็นเซอร์แสง โดยใช้ LDR ครับผม เพราะ วงจรนี้เราจะทำงานในตอนกลางคืนครับ เรามาดูด้านในของกล่องครับ ด้านในกล่อง ครับเราจะใช้เป็นแหล่งจ่ายอยู่2ชุดนะครับผม พูดถึงแหล่งจ่ายก่อนเลย แหล่งจ่ายหลักของเราก็คือ หม้อแปลงนะครับผมเป็น 12 โวลต์ 3 แอมป์ครับผม นี่เป็นแหล่งจ่ายสำรองครับ ใช้เวลาในตอนไฟดับ เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 3 แอมป์เช่นกันครับ ซึ่งแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 3 แอมป์นี้จะถูกชาร์จ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์คือโซลาร์เซลล์ผมครับ นี่ครับ มีด้านบนเนี่ยผมนี่คือโซลาร์เซลล์ ชาร์จ ทำหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่นี้ครับผม เพื่อเก็บไว้ใช้ในตอนไฟดับ เราจะมาพูดถึงวงจรนะผมวงจรชุดแรกคือชุดจ่ายไฟนะครับ นี่เป็นบิต 4 แอมป์ครับทำหน้าที่เปลี่ยนจากไฟ AC เป็นไฟ DC ครับ นี่เป็นชุด regulate 12 โวลต์ 3 แอมป์ครับผม ซึ่งนี่เป็นตัว IC regulate 7812 ครับ ทำหน้าที่ทำให้แรงดันคงที่ครับผม จาก 12 โวลต์เป็นไฟเลี้ยงให้แก่วงจรครับ และนี่เป็นทรานซิสเตอร์ MJE 3055 ทำหน้าที่ขยายกระแสครับ และตัวนี้เป็น ชุด regulate 5 โวลต์ครับทำหน้าที่เป็นไฟจ่ายเลี้ยงให้แก่วงจร กำเนิดความถี่และวงจรประมวลผลครับผม ใช้ IC 7805 ครับผม ครับผมนี่เป็น IC CD 4060 อยู่ในวงจรกำเนิดความถี่ครับทำหน้าที่ป้อนสัญญาณ clock ให้กับวงจรประมวลผลของเราครับผม ทำหน้าที่ให้ ไฟของแต่ละลูกศร3ลูกศรของบนป้ายนี่วิ่งตามจังหวะครับผม และนี่เป็นหัวใจหลักของเราหัวใจหลักของเราเลยคือ XC9572 ครับเป็น IC ประมวลผลครับผม ทำหน้าที่ควบคุมวงจรทั้งหมดนี้ นี่ครับอันนี้เป็น วงจรไร วงจรไรครับผม ทำหน้าที่ ขับ LED 3 ชุด ชุดละ57ดวงครับเป็นลูกศร3ดวง ลูกศร3ชุด ครับทาง มอสเราจะใช้ power MOSFET ครับผม power MOSFET เบอร์ IRF 3205 3 ตัวครับขับ3ลูกศร และนี่เป็น output ครับเป็น output ของ 3 ลูกศรครับสำหรับขับลูกศร และนี่เป็น สายจากแบตเตอรี่ เมื่อไฟดับก็สามารถทำงานได้ตามปกติได้เลยเรามีแบตเตอรี่จ่ายให้ตลอดเลย แล้วชุดนี้เป็นชุดเซ็นเซอร์ LDR เพราะวงจรนี้จะทำงานในเวลาในตอนกลางคืนเท่านั้นครับ เป็นชุด LDR เซ็นเซอร์แสง และนี่เป็นชุด ทำให้ลูกศรวนซ้ายครับผม วนทวนเข็มนาฬิกาครับโดยได้รับคำสั่งมาจาก IC ประมวลผลครับผม และนี่เป็นชุด เป็น output ทำให้ทวนเข็มนาฬิกาครับผมให้ลูกศรทวนเข็มนาฬิกา ครับผม นี่คือวงจรของเรานะครับวงจร ควบคุมหลัก ครับผม ต่อไปเราจะมาดูการทำงานของป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียนกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องเสียบปลั๊ก เพื่อเปิดการทำงาน เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเสียบแล้ว ป้ายนั้นจะไม่ทำงานเพราะว่าป้ายสัญญาณไฟจราจรจะทำงานในตอนกลางคืนครับผม เราจะทำการจำลองการทำงาน ภายในตอนกลางคืนโดยการใช้ ตัวนี้ในการคุมเซ็นเซอร์ เพื่อให้ทำงานในตอนกลางคืนนะครับ เพราะเซ็นเซอร์ตัวนี้จะตรวจจับในเวลาตอนกลางคืนนะผม เห็นไหมครับป้ายก็จะทำงานแล้วครับ ป้ายจะเริ่มทำงาน จะเริ่มหมุนจากซ้ายไปขวาผม ครับผมต่อไปเราจะมาดู การทำงานของ แบตเตอรี่สำรองไฟฟ้านะครับ เมื่อไม่มีการไฟดับหรือ ไฟทำงานปกติไฟฟ้าทำงานปกติครับเราจะใช้แหล่งจ่ายหลักคือแหล่งจ่ายจาก 220 โวลต์ AC ครับผม แต่ถ้าเมื่อมีการไฟดับเราจะจำลองในการถอดปลั๊กออกนะครับ ครับผม วงจรก็จะทำงานตามปกติครับเมื่อ พอเราใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 3 แอมป์ครับในการเป็นแบตเตอรี่สำรองครับ โดยจะชาร์จพลังงานจาก โซลาร์เซลล์ครับโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับผม ครับผมต่อไปเราจะมา ดูถึงเรื่องวงจร ทวนเข็มนาฬิกาและตามเข็มนาฬิกาของลูกศร ทั้ง3ลูกนี่เลยนะครับ นี่เป็นการกระพริบวนหมุนไปทางขวาแบบตามเข็มนาฬิกานะครับของลูกศร เราจะมาดูที่กล่องควบคุมกันเลยนะครับ ในเมื่อเราเอา connector ตัวนี้มาเสียบตรงจุดนี้ครับจะเป็นการทำงานทำให้ลูกศร ถูกตามเข็มนาฬิกาครับผมนี่ครับลูกศรนี้ จะไป ทำงานครับผม ตรงที่ลูกศรตามเข็มนาฬิกาผมคือลูกศรด้านขวานั่นเองครับ และเมื่อเราจะเปลี่ยนเป็นทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็ ถอดจุดนี้ครับ แล้วเราก็นำตัวนี้ เป็นลูกศร ซ้ายครับลูกศรซ้ายของตัวลูกศรทั้ง3มาเสียบ ด้านนี้ครับ จะเป็นการทำงานแบบ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ครับผม นี่ก็แบบเป็นหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับ สังเกตได้ว่าลูกศรจะกระพริบแบบทวนเข็มนาฬิกาไปทางด้านซ้ายครับ นี่เป็นการจำลองการทำงานจริงในสถานะจริงนะครับ ในสถานการณ์จริง ของป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียน นี่เป็นการทำงาน ของป้ายไฟจราจรวงเวียนในระยะไกลครับ วนเลยวนเลย ตรงไปตรงไป นี่เป็นส่วนของเอกสาร สำหรับโครงงานป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียน จัดทำโดยนายศตวรรษ อินทร์ไชย สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ 128 ถนนห้วยแก้ว ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50300 พุทธศักราช 2556 บทคัดย่อ ป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียน เป็นป้ายสัญญาณไฟจราจรที่สามารถทำงานในตอนกลางคืน หรือเวลาไฟดับ ซึ่งจะแสดงเป็นไฟวิ่ง LED สีส้ม 3 ลูกศร ออกทางป้ายทุกครั้งเมื่อถึงเวลาตอนกลางคืน เพื่อเตือนให้รู้ว่าบริเวณนั้นเป็น ถนนแบบวงเวียน อุปกรณ์หลักที่สำคัญของโครงงานนี้ได้แก่ ไอซี XC9572 เป็นหัวใจหลักในการทำงาน ซึ่งจะทำหน้าที่ในการประมวลผลและควบคุมส่วนต่างๆ ของวงจรไม่ว่าจะเป็น ไอซี CD4060 ซึ่งใช้ในการให้กำเนิดความถี่ ซึ่งจะทำการผลิตสัญญาณนาฬิกาหรือสัญญาณ clock ซึ่งจะถูกส่งไปยังให้ ไอซี XC9572 เพื่อเป็นจังหวะในการ trig ออกทาง output ของ ไอซี XC9572 โครงงานนี้สามารถนำไปใช้ได้จริง ปกติป้ายไฟสัญญาณจราจรวงเวียนจะมีอยู่ 3 ลูกศร สามารถวิ่งวนไปทางขวาและยังสามารถวิ่งวนไปทางซ้าย วงจรจะทำงานเฉพาะหลังพระอาทิตย์ตกดิน หรือเวลาตอนกลางคืน และตอนไฟดับ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในบริเวณท้องถนน ที่มีลักษณะเป็นถนนวงเวียนได้เป็นอย่างดี บทนำ ป้ายจราจรเป็นสิ่งสำคัญ หากเราปฏิบัติตามป้ายจราจรอย่างตรงไปตรงมา ก็จะสามารถลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ แต่ปัจจุบันคนส่วนมากมักจะลืมหรือทำสิ่งต่างๆ ที่เลยขอบเขตกำหนดของป้ายจราจร และอาจทำให้เกิดผลเสีย หรืออาจทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งต่างๆ ตัวอย่างเช่น การเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ซึ่งจากการที่ผู้ขับขี่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร เป็นต้น เพราะเหตุนี้จึงเป็นที่มาของป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียน ป้ายจราจรวงเวียน ปกติปัจจุบัน มักจะใช้เป็นป้ายธรรมดา ซึ่งในตอนกลางวัน อาจเห็นได้ชัด แต่ในตอนกลางคืนอาจจะไม่ค่อยสังเกตเห็นสักเท่าไหร่ แต่โครงงานนี้สร้างขึ้นมา สามารถทำงานในตอนกลางคืนและในเวลาไฟดับ ซึ่งจะทำให้ผู้ขับขี่บนท้องถนนสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น และยังใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากโซลาร์เซลล์ เพื่อให้ป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียนนี้ สามารถทำงานได้ปกติในขณะไฟดับ นี่คือรูปที่ 1 ครับผม เป็นวงจรแหล่งจ่ายไฟ 12 โวลต์ 3 แอมป์ และแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 3 แอมป์ วัสดุและวิธีการ จากรูปที่ 1 เป็นวงจรแหล่งจ่ายไฟ จะแบ่งเป็น 2 ชุดด้วยกันคือชุดที่ 1 Regulator 12 โวลต์ 3 แอมป์ และชุดที่ 2 แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 3 แอมป์ ซึ่ง output ทั้ง 2 แหล่งจ่ายนี้จะไปต่อกับวงจรไดโอดเบอร์ 1N5819 ขา K ของไดโอดทั้ง 2 ตัวจะต่อกัน เมื่อแหล่งจ่ายใดแหล่งจ่ายหนึ่งมีแรงดันมากกว่า แหล่งจ่ายนั้นจะถูกนำไปใช้กับวงจรทันที ซึ่งทำหน้าที่จ่ายไฟบวก 12 โวลต์ให้ชุด LED ทั้งหมดบนป้ายจราจรทุกดวง วงจรเปลี่ยนหัวลูกศรไปกลับ และยังจ่ายให้วงจร regulator 5 โวลต์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยงให้แก่วงจรไฟกลางคืน วงจรกำเนิดความถี่ และวงจรประมวลผล IC XC9572 รูปที่ 2 วงจรกำเนิดความถี่ จากรูปที่ 2 วงจรกำเนิดความถี่ โดยใช้ IC CD4060 เป็นหลัก เพื่อกำเนิดความถี่รวมกับการใช้คริสตัลความถี่ 32.768 เฮิรตซ์ 1 ตัว ตัวต้านทาน และตัวเก็บประจุ โดยสัญญาณที่ขา 3 ของ IC CD4060 จะส่งไปยัง IC XC9572 เพื่อนำไปป้อนให้ IC XC9572 รูปที่ 3 วงจรไฟกลางคืน วงจรเปลี่ยนหัวลูกศรไปกลับ วงจรประมวลผล และวงจรไดรฟ์หรือวงจรขับ จากรูปที่ 3 วงจรประมวลผล XC9572 ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมส่วนอื่นทั้งหมดของป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียน วงจรไฟกลางคืนที่มี LDR ต่อกับ VR1 ลงกาว ต่อกับขา 2 ของ IC XC9572 จะใช้ในการควบคุมการทำงานของ XC9572 เมื่อเวลาตอนกลางคืน IC จะทำงาน ส่วนกลางวัน IC XC9572 จะหยุดทำงาน วงจรไดรฟ์หรือวงจรขับ ที่ใช้ Power MOSFET เบอร์ IRF 3205 เป็นจำนวน 3 ตัว จะได้รับการ trig จากขา 6 7 8 จาก IC XC9572 เพื่อนำไปขับ LED 3 ชุดใหญ่ชุดละ 57 ดวง วงจรเปลี่ยนหัวลูกศรไปกลับ หรือ JP จะได้รับคำสั่งจากขา 2 ของ IC XC9572 เมื่อขา 2 ของ IC XC9572 ต่อลงกราวด์ ลูกศรป้ายไฟจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา แต่ถ้าขา 2 ของ ไอซี XC9572 ต่อลงไฟบวก ลูกศรของป้ายไฟจะหมุนตามเข็มนาฬิกา โดยมีตัวเก็บประจุคร่อมระหว่างขา 2 ของ ไอซี XC9572 กับจุดต่อลงกาวและจุดต่อลงไฟบวก 5 โวลต์ ของวงจรเปลี่ยนหัวลูกศรไปกลับ ซึ่งจะทำหน้าที่ป้องกันคลื่นรบกวน ซึ่งการกระพริบวนของชุด LED ทั้ง 3 ชุดจะถูกป้อนสัญญาณจาก ไอซี CD4060 ขาที่ 5 ของ ไอซี XC9572 เพื่อให้ LED ทั้ง 3 ชุดกระพริบตามจังหวะของสัญญาณคล็อก รูปที่ 4 ลายทองแดงตัวบอร์ดขนาด 100% วงเล็บมุมมองจากด้านบน รูปที่ 5 ลายทองแดงตัวบอร์ดขนาด 150% มุมมองจากด้านบน รูปที่ 6 ลักษณะภายนอกป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียน โดยจะมีด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวา และด้านหลังครับผม จากรูปที่ 6 แสดงลักษณะ ภายนอกป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียน ด้านหน้าจะมีตัวป้ายไฟแสดงการทำงาน มีโครงสร้างทำด้วยแผ่นอะคริลิกสีดำโปร่งแสง ซึ่งจะทำให้เห็น LED ด้านในสว่างออกมา เมื่อตัวเครื่องทำงาน ส่วนโครงสร้างตัวเสาทำมาจากเหล็กเคลือบสีดำด้านมีลักษณะแข็งแรงทนทานเป็นอย่างดี ส่วนด้านบนสุดคือแผ่นโซลาร์เซลล์ซึ่งทำหน้าที่ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ มาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ เพื่อเก็บพลังงานไว้ใช้ในขณะตอนไฟดับ ด้านหลัง ป้ายแสดงผลจาก การทำงานทำจากแผ่นอะคริลิกสีดำทึบเพื่อป้องกันแสง จากภาพในป้ายออกมาทางด้านหลัง ส่วนตัวกล่องควบคุม ที่ต่อท่อกับป้ายไฟแสดงผล ซึ่งมีแผ่นวงจรควบคุมหรือหม้อแปลงและแบตเตอรี่อยู่ด้านใน ด้านบนกล่องควบคุมจะมีตัวเซ็นเซอร์หรือ LDR เพื่อควบคุมการเปิดปิดไฟในเวลากลางคืนและกลางวัน และสายปลั๊ก AC เพื่อต่อ กับการใช้งานเมื่อไฟฟ้ายังไม่มีการดับ ด้านข้าง ป้ายแสดงผลส่วนด้านข้างจะทำจากแผ่นอะคริลิกสีดำทึบเพื่อป้องกันแสง LED จากข้างในสว่างออกทางด้านข้าง นี่เป็นรูปที่ 7 ครับ เป็นการแสดงผลการลงอุปกรณ์บนแผ่นลายทองแดง จากรูปที่ 7 แสดงการต่อวงจรภายในกล่อง ซึ่งต่อระหว่างหม้อแปลงกับวงจร แบตเตอรี่กับวงจรหลัก และป้ายแสดงผลกับวงจรหลักครับผม นี่เป็นรูปที่ 8 ครับผม เป็นการเปิดการใช้งานสัญญาณป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียน แบบวนตามเข็มนาฬิกา หรือวนไปทางขวานั่นเองครับ จากรูปที่ 8 หลังจากจ่ายไฟเลี้ยงจากแบตเตอรี่ให้แก่วงจร และเสียบตัว connector กับไฟบวก 5 โวลต์ ก็จะแสดงผลการวิ่งของไฟของแต่ละลูกศร จะวิ่งแบบตามเข็มนาฬิกา โดยจะวิ่งจากทางขวาครับผม วิ่งไปทางขวานะครับผม ส่วนรูปที่ 9 ครับ เป็นการเปิดการใช้งาน รูปที่ 8 ครับผม เป็นการเปิดการใช้งาน ป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียนแบบวนตามเข็มนาฬิกาครับ จากรูปที่ 8 หลังจากจ่ายไฟเลี้ยงจากแบตเตอรี่ให้แก่วงจร และตัวเสียบ connector ลง ground ก็แสดงผลการวิ่งของไฟของแต่ละลูกศร จะวิ่งแบบทวนเข็มนาฬิกา โดยวิ่งไปทางซ้าย นี่เป็นรายการวัสดุครับผม นี่เป็นตารางผลการทดลองตารางที่ 1 จะแสดงการทำงานของช่วงเวลาของสถานะป้ายไฟ เมื่อตอนเช้า ป้ายไฟจะไม่มีการทำงาน ส่วนลำดับที่ 2 เป็นตอนหัวค่ำป้ายไฟจะเริ่มการทำงาน และลำดับที่ 3 คือตอนดึกป้ายไฟทำงานครับผม และเป็นตารางที่แสดงการกระพริบของการหมุนของลูกศรจะสามารถหมุนโดยลำดับที่ 1 จะหมุนตามเข็มนาฬิกา ลำดับที่ 2 หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ สรุปจากตารางที่ 1 ป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียนสามารถทำงานในตอนหัวค่ำและตอนดึก ส่วนตอนเช้า ป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียนจะไม่ทำงาน และในส่วนของลูกศรของป้ายสามารถวนทวนเข็มนาฬิกาและตามเข็มนาฬิกาได้ครับ อภิปราย นายอภิวัฒน์ ชัยสุรินทร์ เครื่องสามารถทำงานได้ตามโปรแกรมที่ออกแบบไว้คือไฟ LED ของลูกศรสามารถวิ่งวนได้ทั้งตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกา ส่วนเซ็นเซอร์แสง ก็สามารถทำงานได้ดี แต่ข้อเสียคือส่วนของวงจรกำเนิดความถี่ตอนเปิดการทำงานของเครื่องลูกศรจะค้างประมาณ 5 วินาที ถึงจะทำงานได้ปกติ ส่วนการออกแบบลายปริ้นการวางอุปกรณ์ก็ค่อนข้างที่จะดี โดยมีการโยงสายเชื่อมต่อที่ซับซ้อนนิดหน่อยครับผม กิตติกรรมประกาศ โครงงานนี้ได้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ไปได้ด้วยดี เนื่องจากได้รับความรู้ในการเรียนวิชาออกแบบวงจรลอจิก และคำแนะนำจากอาจารย์ และได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำจากผู้ปกครอง ตลอดระยะเวลาที่ทำโครงงาน จนโครงงานนี้ประสบผลสำเร็จ ขอขอบคุณอาจารย์กำธรเรือนฝายกาศ ซึ่งเป็นผู้ให้คำแนะนำคำปรึกษาในการทำโครงงานนี้มาโดยตลอด และต้องขอขอบคุณนายอภิวัฒน์ ชัยสุรินทร์ ซึ่งนำพาหนะมาบรรทุกป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียนครับผม นี่คือแหล่งอ้างอิงครับ 1 คือเว็บ elecgmt2.rmutl.ac.th ส่วนที่ 2 ก็เช่นกันครับผม ประวัติผู้จัดทำ ชื่อ นายศตวรรษ อินชัย วันเกิด 9 ตุลา พ.ศ. 2536 ที่อยู่บ้านเลขที่ 67/1 หมู่ 4 ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ 50140 การศึกษา สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ อีเมล ศตวรรษอินชัย @hotmail.com เบอร์โทร 089 559 8917 ครับ นี่เป็นภาคผนวก เป็นโปรแกรม เป็นโค้ดของโปรแกรมที่ใช้ในการทำโครงงานป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียนทั้งหมดครับ นี่เป็นภาพประมวลผลของโครงงานนี้นะครับผม นี่เป็นรูปร่างของ โครงงานป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียนครับ นี่เป็นภาพกล่องควบคุมภายนอกครับผม นี่คือด้านในของกล่องควบคุมครับ และนี่เป็นภาพ ป้ายสัญญาณไฟจราจรวงเวียนเมื่อนำมาเทียบความสูงกับโต๊ะครับผม ครับผมส่วนสุดท้าย เป็นรูป ที่ 9 ครับผม เป็นรูปในขณะทำการตรวจลายวงจรจากโปรแกรม Express Schematic ครับ ครับผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ